ปุจฉา เราสร้างความรู้สึกตัวเพื่ออะไร วิสัชนา เพราะเราได้รับภัยคือทุกข์จากความไม่รู้สึกตัวมาแสนสาหัส และยาวนาน ตามภาษาของปริยัติ ความรู้สึกตัวเรียกว่าวิชชา ความไม่รู้สึกตัวเรียกว่าอวิชชา ฉะนั้นพระพุทธเจ้าถือว่าความไม่รู้เท่าทันจิตของตน หรืออวิชชานี้ เป็นต้นเหตุของทุกข์ทั้งหลายทั้งปวง และเป็นที่มาของปัญหาทั้งหลายทั้งปวง วิธีแก้ อวิชชา เราก็มาทำวิธีตรงกันข้าม คือ มาสร้างวิชชา คือความรู้สึกตัวเท่านั้นเอง เพราะอวิชชามันเป็นความรู้สึกตัวแบบสัญชาตญาณของสรรพสัตว์ ทำไม อวิชชาจึงเป็นสัญชาตญาณ เพราะอวิชชาเกิดจากการที่เราบำบัดทุกขเวทนาโดยไม่รู้สึกตัว หรือโดยไม่ตั้งใจ จุดเปลี่ยนตรงนี้จึงเกิดอวิชชา เกิดตรงที่เราลืมตัวก่อนที่จะบำบัดทุกข์นั้นนั่นเอง เพราะทุกคนมีความทุกข์คือความไม่สบายกายเป็นพื้นฐาน เราต้องขยับปรับเปลี่ยนหรือเคลื่อนไหวตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งโดยสัญชาตญาณ เพื่อบำบัดความไม่สบายที่กำลังบีบคั้นเราอยู่ ถ้าจะถามต่อว่าทุกข์เกิดจากอะไร ก็ตอบว่าทุกข์เกิดจากการทนไม่ได้ เมื่อทนไม่ไหว เราก็ต้องปรับเปลี่ยนเพื่อเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงของธาตุสี่คือ ดิน น้ำ ลม ไฟ ต้องหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา เมื่อมีการเปลี่ยนแปลง ก็จะมีการขับของเสียออกมาเป็นความเจ็บปวด หรือหนักหน่วง เหมือนกับรถตอนจอดไว้เฉยๆ ก็ไม่มีไอเสียพ่นออกมา แต่พอสตาร์ทรถ ไอเสียก็ปรากฏออกมา ฉันใดก็ดีในร่างกายเรา หรือรูปธรรมของพวกเราทั้งหลาย ก็เช่นเดียวกัน ดังนั้น ทุกข์เกิดเพราะในร่างกายมีการขับเคลื่อนเหมือนรถสตาร์ทขึ้น ด้วยการฉีดน้ำมันเข้าไปในห้องเครื่อง น้ำมันก็เกิดการเผาไหม้ มีการเกิดขึ้น พอมันเผาไหม้ มีการเกิดขึ้นแล้วดับลงอย่างรวดเร็ว ด้วยความถี่ที่สูงมาก การดับลงของมันก็ออกมาเป็นไอเสีย การเกิดการดับนั่นเองเป็นพลังงานของเครื่องยนต์ อันนี้คือการเกิดการดับที่เป็นรูปธรรม ชีวิตร่างกายนี้ก็เหมือนรถ จิตเหมือนคนขับรถ ต้องคอยดูแลเอาใจใส่รถตลอดเวลา